อันนี้เป็นนะคะ เป็นเป็นสถานที่ที่ขายต้นไม้ดอกไม้ซึ่งเยอะมากและคนก็มาเดินเยอะมากเลยค่ะประชาชน แหล่งรวมต้นไม้และก็ดอกไม้นะคะ อันนี้ต้องจ่ายเงินค่าเข้านะคะ เก้า ยูโรต่อ ต่อคนนะคะ ซึ่งผู้ใหญ่ค่ะ เด็กไม่เสียตังค์นะคะ อันนี้เป็นพวก กระถางแก้วไหม ประดับบ้านได้ อันนี้คือ เบลด อืม เทสได้นะคะกำลังกินอยู่ อืม รสชาติใช้ได้นะคะ อันนี้เนเจอร์ อันนี้ปัว หรือว่า เอ่อ ชมพู่ นี่จากโอห่องนะคะ อันนั้นจาก รุมโอห่อง แล้วก็ซีตรอง ที่นี่ก็คล้ายๆกับถ้าเราเรียกบ้านเราก็คือจตุจักรนะคะ ของก็จะขาย เต็มทั้งต้นไม้ดอกไม้ ซุ้มจัดยาวเพียงแต่ว่ามันต่างตรงที่ว่ามันเป็น nature ก็คือมันเป็นธรรมชาติ ความเขียวงามของป่าไม้ แล้วก็ ต้องเสียตังเข้ามาเท่านั้นเองค่ะ แล้วก็ ทางเดินน่าจะยาวไปเลยนะคะ ต้นกีวีนะคะ ราคาอยู่ที่ สิบห้า ยูโร โตแล้วที่ที่ที่บ้านยังไม่โตเลยค่ะ เดินชม อ๋อนี่ฟาร์มบัวครับ เก็บป้ายที่เดิม เออ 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 ครับ นี่ฟาร์มบัวครับ อันนั้นอะไรครับ เบอร์รี่ มาดูอันนี้ค่ะ สวยดีนะ ถ้าเอาไปประดับที่บ้านหรือว่าจาแดง ดูงามเลย ก็จะมีอยู่ที่ ยี่สิบ ยูโรนะคะ ถ้าเป็นเงินไทยก็เกือบ แปดร้อย นะคะ ก็ค่าเงินบาทไป อยากได้สักอันจังเลยราคาเท่าไหร่ สามสิบห้า ยูโรนะคะ ก็ประมาณเกือบพันกว่าบาท นี่คือเสกหัวเนี่ยคะนี่วาโซ่หรือว่านก ตระกูลนกงั้นเลย ฮะ ปาปิยงครับมาดูปาปิยงผีเสื้อนะคะ นี่ปาปิยงครับ ประดับจาแดงนะคะอันนี้นะคะนกวาโซ่ พื้นที่กว้างมากจะเก็บภาพ คงไม่หมด เดี๋ยวยาวไปเพื่อนๆจะไม่รับชมเดี๋ยวจะเก็บบางส่วนก็พอนะคะ นี่ก็จะเป็นพวกเปล ทำซุ้มน่ารักมาก ด้วยนะคะมีเปล เปลนอน ไปดูตรงตรงนั้นตรงนั้นกันดีกว่าค่ะมันจะเป็นน้ำพุ โซนนู้นก็ยังไม่ได้ไปเราจะไปโซนนี้กันก่อนนะคะ ดูนะคะบริเวณรอบๆนะคะธรรมชาติมากเลยชอบต้นไม้อะค่ะ มันมีความ สูงของ ต้นไม้ แล้วก็ ใบไม้ต้นไม้อะค่ะมันจะมีสีสวยมากเลยเนาะ นี่ ครับ โอเคครับเนี่ยตรงนั้นตรงนั้นเขาจะเป็น ตัวพลาสติกเอ่อเขาเรียกว่าไงนะมีมีแสง ถ้าไปกลางคืนก็จะมองเห็นแสงนะคะ สวยงาม นี่นะคะ เก้าอี้เรืองแสงนะคะอ่าเขาเรียกว่าตัว จะบอกว่าเหมือนใบบัวมันเรืองแสงได้ในเวลากลางคืนนะคะ นี่ก็จะเป็นพวก ของประดับตกแต่ง บ้าน ยังชอบต้นไม้ สุดท้ายลูกชายบอกว่าหิวก็เลยเดินไปสั่งเครปเดี๋ยวขอจอดทานเครปก่อนนะคะนี่คือซุ้มทำเครปค่ะนี่เครปนะคะราคา เครป fresh ค่ะราคาสี่ยูโรนะคะ บ้านเราก็ สิบบาทที่นี่ก็ หนึ่งร้อยยี่สิบ สิคะมองจากต้นไม้ ค่ะดูสิคะ ต้นมันใหญ่จังเลย รากฐานดีมากอ่ะ อันนี้มันเป็นอุปกรณ์ บ้านผึ้ง พระอภัยมณี เอ้ย ไม่ใช่ค่ะ เป่าปี อันนี้มีนก เห็นไหมคะ เด้งดึงได้ เขาจัดงานดีนะ เพราะว่าสถานที่ ใหญ่ แล้วก็ ตรงนี้ด้านบนก็จะเป็น น้ำพุปล่อยออกมา น้ำสีสวยด้วย ข้างบนก็จะมีขายต้นไม้ แล้วก็วิวธรรมชาตินี่พักผ่อนได้เอาเสื่อมาด้วยค่ะวันนี้ อันนี้บริเวณด้านบนนะคะ ก็จะมีสระน้ำพุ แล้วก็ รูปปั้น สวยงาม มีรูปปั้นรอบๆเลย คุณยายคนนี้ชื่ออะไรเนี่ย ดูสิ โอ้ลูกตาไม่มี <laughs> ตาหายไปไหนคะ หลังกลับมานี่คือสวนนะคะ บริเวณภายในสวนเขาก็จะมี เก้าอี้นั่งแบบชายหาดนะคะ เก้าอี้นั่ง สามารถนั่งพักผ่อนได้ ตุอ่ะ ตุ๊กตาหน้าหายหด อ่ะ ตัวอะไรครับ นี่ดอกกุหลาบค่ะ มันก็จะเป็นซุ้มดูนะคะ บริเวณร่มรื่นมาก ก็จะมีเก้าอี้ให้นั่งพักผ่อนนะคะ เก้าอี้แบบชายหาด นะ ก็มีร้านอาหารขนมตรงนู้น แล้วก็มีรูปปั้น มี เอ่อน้ำพุป้าปาไปนู่นแล้วค่ะนู่นขึ้นไปนู่นแล้วครับ ต้นไม้เขาตัดตกแต่งแบบสวยงามนะคะ แล้วก็ต้นไม้กว้าง เป็นสวน สวยๆเลยนะคะ ธรรมชาติ
Ça, hein. J'aime te voir actif, maintenant. Hein. J'aime pas te voir comme ça. D'accord? Tu n'es pas assez actif, hein. Get lazy, hein.
คล้ายบานาน่านะ ต้นกล้วย แต่มันไม่ใช่ มันคืออะไร องเซตคือต้นอะไร อ่ะ เข้าทางนี้ก่อน อันนี้คืออะไรครับกูเต้เดอฟองเชอร์คือเสกัว เข้ามาข้างในมันก็จะเย็น
Hop,
โอเค คือโชว์เสกัว
Grande la fraîcheur. Dates, uh, I don't know.
อ๋อ
Fresh.
แต่ข้างในเย็นดีนะ ข้างนอกอะร้อน <laughs> ข้างในมันเย็นดี มันเป็นหิน ดอกมันยาวมากเลยต้นอะไรเนี่ย ออเดรอง